คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับเรื่องราวสู้ชีวิตของตลกคนนี้นะคะ คุณอรชร เชิญยิ้มค่ะต้องบอกว่าสู้ชีวิตจริงๆ
อืม
ล่าสุดโพสต์ภาพที่แบบหลายคนแบบเป็นห่วงมาก
ค่ะ
ภาพพี่อรชรเนี่ยแหละค่ะเฝ้าคุณแม่นะคะวัย 70 ปีเนี่ยค่ะป่วยหนักค่ะ แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลที่บ้านเกิดจังหวัดพิจิตรเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
แฟนๆเห็นภาพนี้แล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ พี่อรชรคือก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบนะคะ แกเจอพิษโควิดค่ะ
ค่ะ
งานแสดงหายหมดเลยค่ะ จนต้องออกมารับงานรีวิวไลฟ์สดต่างๆ ก็จะเห็นภาพแกแบบโพสต์สวยๆคุณผู้ชมตามที่ต่างๆ
เออปกติแกแต่งหญิงเวลาขึ้นเวที่ถูก
ใช
เออ
ไหมเออ
คือแกไปรีวิวคุณผู้ชมแกไม่ได้มีความสุขนะ คือแกไปทำงานเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ค่ะ เออ
แล้วก็งานต่างๆ ไม่ว่าจะแห่นาคงานบวชงานแต่งกระทั่งงานร้องเพลงหมอลำลิเกที่ไหนใครจ้างแกไปหมดค่ะ
แกรับหมด
แกน่ารักนะ
ล่าสุดนะคะ พี่อรชรเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าดีใจมากนะคะ ที่น้องแบงค์ศรรามน้ำเพชรลิเกดังเนี่ยไม่เคยลืมกันเลย
อืม
จ้างไปโชว์ก่อนแบบตลกเขาเรียกอะไรลิเกเบิกโรงใช่นะคะ
เปิดวงใช่ไหมเออเปิดโรงก่อน
น้องแบงค์น่ารักมากนะคะ รู้จักตั้งแต่แบบว่า7 ขวบค่ะ ทุกวันนี้ยังไม่เคยลืมพี่ชรเลยนะคะ
โอ้น่ารักมาก
ส่วนที่หลายคนมองบอกว่าอุ้ยอรชรเป็นตลกดัง เธอเล่นละครเยอะแยะทำไมมารับงานแบบนี้
เออ
มันลดเกรดตัวเองหรือเปล่านะคะ พี่อรชรบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวเองเป็นแค่ตลกโจ๊กลิเกธรรมดาค่ะ
อืม
ผ่านงานแบกหามเดินแจกใบปลิวจนเท้าแตกได้วันละ500ยังทำมาเลยเหนื่อยแค่นี้สบายมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ ส่วนคนสงสารบอกว่าจะโอนเงินให้ พี่อรชรบอกว่าโอ้โหไม่เอาเปิดรับบริจาคก็ไม่เอาพี่เกรงใจคนนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าใครจะให้เงินนะคะ สู้จ้างงานดีกว่านะคะ เพจใหม่พี่อรชรชื่อว่าอรชรจรจัด อันนี้คือมีคนตั้งให้นะ
โอ้โฮค่ะ
ค่ะ ซึ่งอาการของคุณแม่เนี่ยค่ะ เกิดจากเส้นเลือดในสมองขาด 3 เส้นค่ะ
โอ
รอ้ผ่าตัดอยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยผ่าตัด 100,000 แต่ค่าฟื้นฟูเนี่ยโอ้โหหลายแสนเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้พี่อรชรบอกว่าพี่เนี่ยเครียดมากนะคะ พยายามฝืนยิ้มทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดค่ะ ตอนท้ายพี่อรชรจะร้องลิเกขอบคุณแฟนๆบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชม อยากให้ดูช็อตนี้ แกอดกลั้นแบบเก็บน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆนะคะ เราไปส่งกำลังใจให้พี่อรชรกันค่ะ
ขอบพระคุณ ทุกทุกคน น้ำตาจะหล่นรินไหล ที่ เมตตา เป็น กำลังใจ
โอ้ยพี่ไม่ร้องไห้พี่สู้ๆนะ
ก่อนจะมาอยู่ตรงจุดเนี้ยเราเคยแบกหามเราเคยแบบตีกลองยาวเราเคยแบกปงแบกปุ๋ยแบกข้าวป้อนอย่างเงี้ย เขาจ้างแจกใบปลิววันละ500ยังเอาเลยเราไม่ อยากรบกวนใครไงถ้าเรียกเราใช้เรียกใช้เราไปทำงานดีกว่าแล้วจ่ายตังเรามาเงี้ย แล้วก็มีแบบเขาโทรมาบอกว่า จะให้บริจาคไหม บอกอุ้ยไม่ค่ะไม่ถึงขั้นนั้นไม่เอาค่ะเบนซอนเอง สู้ดิ้นจนสุดๆอ่ะ
นะคะ
อืม
ก็อย่างที่บอกไปนะคะ จ้างงานได้นะคะ เพราะว่าพี่แกไม่เปิดรับบริจาคนะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
อยากสู้ด้วยหัวใจของลูกคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ใช่ค่ะหลายคนก็อยากหยิบยื่นความช่วยเหลือนะคะ
นะ
ค่ะ
ก็จ้างติดต่องานไปโชว์ตัวไปแสดงตลกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะพี่เขาบอกว่ายินดีรับเต็มที่นะคะ